พงศกรครับตอนนี้บาวเบอร์สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการรำถวายเด้อพี่น้องเด้อทีมฟ้อนเสิร์ฟนะครับผมแล้วก็ทีมศิลปินพระเอกนางเอกนะครับผมกำลังไปที่ ศาลเจ้าปู่นะครับผมเพื่อรำถวายพี่น้องครับผมเดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศกับบาวเบิร์ดนครินทร์ได้เลยนะครับผมคืนนี้ครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมชมฟรีสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อชมฟรีสอดแจ้งนะครับผมตอนนี้น้องๆฟ้อนเสิร์ฟกำลังทยอยนะครับผมเดินทางไปที่ศาลเจ้าปู่นะครับผมอันนี้นางเอกก็มา นางเอกก็มา พี่น้องผู้ใดเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะทักทายแม่ๆทางบ้านด้วยนะครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านด้วยครับเด้อ ฟ้อนเสิร์ฟกำลังทยอยออกมานะครับผมกำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ศาลเจ้าปู่นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านเด้อครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มี stream ไลฟ์สดนะครับผมวันนี้ไม่มี stream ไลฟ์สด ฝากติดตามบรรยากาศนะครับผมอัปเดตนะครับผมสถานการณ์ต่างๆผ่านเพจหลักหมอลำเสียงวิหกนพศกรแล้วก็เพจต่างๆนะครับผมของทุกๆเพจเลยนะครับผมจากลูกๆหมอลำเสียงวิหกนพศกรนะครับผมอันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้างานเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศหน้างานตอนนี้พี่น้องเต็มอาญาแล้วครับผม บรรยากาศหน้างานตอนนี้นะครับผมพี่น้องเขาเต็มอาญาเลยครับผมเดี๋ยวบัดนี้สิพาพี่น้อง ยางน้ำก้นไปนะครับผมเบิงการฟ้อนเสิร์ฟนะครับผมถวายมือถวายเสียงของลูกๆทีมฟ้อนเสิร์ฟหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมพี่น้องเบิงเต็มอาญาเลยพี่น้อง เต็มอาญาเลยครับผม เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับผมการรำถวาย พระเอกกามาพี่น้อง พระเอกโคกามาครับสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นี่กำลังมาเรื่อยๆเลยพี่น้องแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณคุณแม่นะครับ มาหลายพี่น้องวันนี้มาหลายครับผม วันนี้มาเยอะนะครับผม มาหลายอยู่พี่น้องงานอยู่พนทองรอยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผม3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบมื้อนี้บ่มี stream ไลฟ์ต่างๆแล้วก็ติดตามคลิปต่างๆผ่านเพจรักหมอลำเสียงวิหกนพศกรแล้วก็เพจต่างๆของลูกๆศิลปินแดนเซอร์หมอลำเสียงวิหกนพศกรด้วยนะครับผมสวยหล่อทุกคนขอบพระคุณคุณแม่มากๆครับผม ขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อช่วงนี้จะเป็นช่วงการล่ำถวายมือถวายเสียงนะครับผมอยู่ที่ หน้าศาลเจ้าปู่นะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการรำถวายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮาตอนนี้แน่นอังเลยครับผม แน่นมากๆเลยครับผม แน่นมากๆเลยนะครับผมนี่ฟ้อนเสิร์ฟเราเต็มอาญาเลยพี่น้อง ฟ้อนเสิร์ฟเต็มอาญาเลยพี่น้อง เตรียมตัวรำถวาย เตรียมตัวรำถวายนะครับผม อะไรนะ To be number one เหรอ ชมรม To Be Number One
คณะหมอลำมาหรือยังครับ
ตอนนี้ไล่สดต่ำกันสองเพจพี่น้องบอสนกกำลังไล่สดอยู่พี่น้องบอเบิร์ดกับพาพี่น้องมาเบิ่งหนางานเด้อพี่น้องเด้อ
โดย ขอด้วยนะครับ 2 ทุ่มเอามาแล้ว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 ดีขอบคุณ
ฟอนเสิร์ฟ
ขอบคุณครับ
พี่น้องห้องไล่หลายครับผม ชมฟรีสอดแจงพี่น้องงานหิวพ้นทองรอยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ทางท่าน รองผู้อำนวยการ
ปีที่แล้วกามาครับผมปีที่แล้วนี่เฮากามาปีนี้เฮาก็ได้มาอีกครับผมความรักความเมตตา
รุจิตาจันทแดงครับได้มอบเงินสนับสนุน นะครับ ให้กับ
จากทางคณะเจ้าภาพนะครับผมคณะกรรมการการจัดงาน ที่โอกาสลูกหลานมาลำเสียงองค์นกพงศกรกลับมาหมอบข้อมูลข้อมซืนนะครับผมมาร่วมสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ทางเทศกาลจัดงานนี้ประจำปี 2568 ครับ ขึ้นดีนะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผมนี่พี่น้องเข้ามาแล้วนะครับผมบรรยากาศในงาน บรรยากาศภายในงาน นี่
ขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้อำนวยการกิติทัศน์นกยิ่งยงผู้อำนวยการโรงเรียน
มาแล้วครับผมทีมฟอนเสิร์ฟมาแล้ว มาแล้วนะครับผม
อนุบาลโพนทองนะครับที่ให้เกียรติ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านด้วยครับเด้องานงิ้วโพนทองร้อยเอ็ดคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ 3 ทุ่มตรงประมาณนะครับผม
มอบเงินสนับสนุนการจัดงานครับ ขอบคุณครับท่านประธานยืนรอสักครู่หนึ่งนะครับท่านประธานยืนรอสักครู่หนึ่งครับขอบคุณครับ
การแสดงเต็มรูปแบบ 3 ทุ่มตรงประมาณนะครับ
ในการนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน รองผู้อำนวยการจิตภาทีอุทิศพร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการธีรสันสารธรรมรองผู้อำนวยการ
มาเบง น้องเกรซ เฮปังปังค่ะขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับ
โรงเรียน โพนทองวิทยนครับในนามท่านผู้อำนวยการดร.นพรัตน์มูลศรีแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทองวิทยนครับจะได้มอบเงินสนับสนุนการจัดงานให้กับท่านคณะกรรมการจัดงานงิ้วประจำปี
ขอบคุณมากๆครับผม
2568 ครับ
ทีมศิลปินเขากามาด้วยพี่น้อง
ขอช่างภาพครับขออนุญาต
ทีมศิลปินก็มานะครับผมพระเอกโคเกียรติศักดิ์นะครับนางเอกน้อยเขาก็มาน้องนนนี่นะครับผมนี่พระเอกน้อยน้องฟิล์มพี่สุนะครับผมพระเอกทอฟฟี่กามามือนี้พี่นิวแล้วก็พี่น้ำหนึ่งนะครับผมปิดท้ายวันนี้สวยมาก
บันทึกภาพไว้ให้ผมหน่อยครับ เพื่อ
จัดแถวก่อนพี่น้อง
รอ คณะการแสดงนะครับ
เตรียมตัวนะครับผม
ขอบคุณครับ
ใครถือกล่องวะ
ถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.แทนรัตน์สุจารี 1568 ครับ
ผู้ใดสิไล่สดมา พ่ออ้วนมาบ่
ครับมีเพิ่มเติมไหมครับ
บรรยากาศการรำถวายนะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าปู่กุดเป่งนะครับผมหน้าศาลเจ้าปู่กุดเป่งเด้อพี่น้องเด้อหน้าศาลเจ้าปู่กุดเป่งนะครับผมวันนี้
โอเคครับขอบพระคุณทุกภาคส่วนครับ
ทีมศิลปินนะครับผมนางเอกแพ้วธิดากามาเด้อพี่น้องวันนี้นางเอกแพ้วธิดานะครับผมบิ๊กออสบุญชริน
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับและต่อไปจะเป็นการแสดงรำบวงสรวงต่อองค์เจ้าปู่กุดเป่ง ในเทศกาลกราบไหว้เจ้าปู่กุดเป่งและงานงิ้วสมโภชศาลเจ้าปู่เขากงมาอำเภอโพนทองประจำปี 2568 โดยคณะหมอลำเสียงวิหกขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงครับ
ยูเลียยูเลีย ยูเลีย
จะลำสดครับรับไมค์จากคุณครูปิงด้วยครับขอบคุณครับผม
สิท้ายคลิปบอกไลฟ์สดนั้นไหมเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาลำถวายที่ งานงิ้วโพนทองนะคะในช่วงเวลา 20:01 น.นะคะก็มีทั้งพระเอกนางเอกนะคะมาลำถวายวันนี้นะคะนำทีมโดย นางเอกแพรวธิดาค่ะทอฟฟี่เอกดนัยนะคะพระเอกโค้ก นะคะพระเอกฟิล์มนะคะ แล้วก็แม่พัดชลาเพชรล้ำพี่ออสบุญชลินนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเมื่อนี้เป็น
ก็นนนี่ น้องข้าวหอมพีรดาแล้วก็ทีมฟ้อยเสิร์ฟ ทั้งชายและหญิงทุกคนนะ
สุขสมหวังสดชื่นเจริญใจจงบังเกิด เสือว่าสิ่งสวยลายจงหนีเวรทางเป็น แสนตีภูมากด้วยสาธาพลผู้บุญนา ด้วยประจักษ์สายตาโปรดเพิ่นสาธา ทวง อันแม่นดวงกระดวงแก้วมณีโซ ที่ลำเลิศอันแม่นดาวกระเด็นป่าบ่มีป่าทอยัง อันแม่นดวงดอกไม้กะสาวพากันนิกา สู่กันเท้าไว้หอมกินละอองไอเอา บรรดาแป้งที่มาเต้าฟังหมอลำกะดีโพดมา ละยาดเรียบลอยสมเป็นบาน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ
อาปานา บอแม่นยองดอกนาอันนี้แม่นความจริง ขอวิงวอนความดีจงเลี้ยมบังสตา จัง อีกกับทั้งเป็นจองจะเลื่อนใสเสมอภาเพียนทั้งอ่อนความอ่อนกะยาพาน บอกแต่เพียงสำนันพูดออกจากกระใจจิต น้ำแสดงของฉันชื่อว่าพัชราน้อยเดหัวเป็นสาวจอยจนจรวอนหินไปบ่ยิงลำจงผู้ชายพ่อ บ่ไว้มอง ผู้ฟัง
ขอบคุณครับผ่านไปเป็นการลำถวายเสียงจากนางเอกสาวพัชราเพชรล้ำนะครับต่อไปนะครับเป็นการลำถวายมือจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรและก็ลูกๆทีมงานทุกคนนะครับ ก่อนน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย น้อง ละบ่ ต้องอายดอกเด้อลา สารภาพภาษา สิลดโทษให้เคิง ให้เคิง ละบอกสาวเด้อว่าคิดถึง ยอมรับสา ว่ากาย จะเก็บไว้ แบ่งผู้เดียวเด้อละนาง เนื้อนาง น้อง ความไข่ก็ละไปคือใจสั่งมามีใจก็บอกกันมาสาพูดคำว่า รักมาตรงตรง ลงใจไปเธอวัดใจโดนแล้วบอกใจไปเธอวัดใจก็โดนแล้วบอกเดี๋ยวรอคำฮักจากเจ้าให้เธอเอาไปนางฮักไอ้บ้างก็บอกแม่เด้อถ้าเป็นแฟนกันเฮากันไม่ได้ครอง ยอมรับสาวาตายสารภาพหัวใจจะมุดไปเก็บอาการไอ้คนหลุนมันหลุดอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันเพื่อสั่งวันร่วมกัน